พี่น้องมากินผักสดจากรถพุ่มพวงกันนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ สวยๆ สวยงามมากค่ะทำเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้เอง กรอกถุงมัด ยายไม่ได้ทำคนเดียวทำด้วยกันหลายคน <coughs> ช่วยกันทำ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวง ผักสดผลไม้สดนะคะ ข้างล่างจะเป็นมะนาว ม่วงเขียวเสวย ถุงละยี่สิบบาท ถูกมาก มีแตงโมลูกใหญ่นะคะ มีแตงโมลูกใหญ่ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มีหลายอะไรอย่างนะคะ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า คะน้าก็สวยสวย ถุงละสิบบาทสิบบาทจ้า กระเจี๊ยบก็ถุงละสิบบาทนะคะ เจี๊ยบก็อ่อนอ่อน มันร้อนมันออกเหื่อ อันไหนทำเสร็จก่อนก็ออกเหื่อพี่น้องจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวงเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อเช้าสองโมงเช้าออก อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยค่ะ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องรถพุ่มพวง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่